ง่าย สะดวกสบาย เดี๋ยว บ่ต้องขยับมันจะครับ เดี๋ยวมันจะตื่นนะ เดี๋ยวขยับมันจะ ก็ตัวนี้นะครับ มันสามารถจะเลี้ยงได้ทั้งปลาดุกแล้วก็กบ ตี้ว่าใจ๊น้ำน้อย ขนาดนี้นะครับ บ่อขนาดนี้นะครับ ปลาดุกนี่เลี้ยงได้ถึง 200 ตั๋วนะครับ 200 ตั๋ว 150 ตั๋วถึง 200 ตั๋ว กบก็เหมือนกั๋นครับ เลี้ยงได้ถึง 200 ตั๋ว ประมาณ ถ้าเฮามีก็ 100 ตั๋วก็ได้ ถ้าว่านี่นะครับ แต่มันเป๋นรายได้เสริมนะครับ มันรายได้เสริมในครัวเรือนตี้ว่าสามารถจะใจ๊ปื้นบ้านหรือว่าข้างบ้านเฮาหื้อเกิดประโยชน์ได้ สะดวกสบาย แล้วน้ำก็บ่ต้องรอน้ำนักนะครับเนาะ ของก๋านประมง ก็มีพื้นตี้น้อยๆ เฮาก็สามารถจะเพิ่มรายได้ของเฮาได้นะครับ รายได้ด้านก๋านประมงนะครับเนาะ ไอ้ถามว่าเลี้ยงเมินก่อครับ เลี้ยงเมินก่อ กบนะครับ ประมาณ 4 เดือนก็ได้ขายแล้วครับ ประมาณ 4 เดือนก็ได้ขายแล้ว ปลาดุกก็ประมาณ 90 วัน
อะไรอะ การไหลของน้ำให้มันช้าลงเนาะ อย่างเราเป็นภูเขานะ ถ้าน้ำไหลหลิ่งมา ยิ่งยาวยิ่งแรงนะ มันก็เซาะดินเราหายไปเนาะ ถ้าเราให้มันหยุดเป็นพักๆ นึงนะ ให้มันไหลช้าลงเนาะ ดินเราก็ไม่ถูกกัดเนาะ หน่อยดินก็ไม่โยดไม่ทลายนะครับ แล้วก็ปลูกพืชคลุมดินไปด้วยนะครับ วงจรครบเลย โดยเฉพาะหญ้าแฝกนะ ช่วยได้ดีเลยนะครับ สำหรับพื้นที่ทางเนี้ยนะครับ ก็เป็นเล็กๆ น้อยๆ ถ้าทำแถวฝายแนวชะลอความชุ่มชื้นได้ก็ยิ่งแจ๋วเลยครับ ก็ฝากไปเล็กๆ น้อยๆ ก่อนครับ
ครับ ใจ๊สายยางหัวต้นนึ่งเนี่ยครับ ถ้ามาใจ๊น้ำหยดหรือใจ๊สปริงเกอร์เนี่ย จะได้อยู่ประมาณ 25 ถึง 28 ต้น แล้วก็พอมันดันขึ้นไปนะครับ เพราะมันจะมีลมอยู่ใน อัดอยู่ในท่อ PVC เนี่ยนะครับ มันจะแรงดันของเครื่องมันจะดังนะครับ มันจะใจ๊แฮงนักนะครับ ดันนะครับ จะเปลืองน้ำมัน พอมาเปลี่ยนเป็นสุญญากาศนะครับ ลมมันจะนะครับ มันจะดันลมมาขึ้นมาตรงนี้นะครับ แต่น้ำบ่ขึ้นไปบนนะครับ แต่ตางบนก็ต้องปิดนะครับ 2-3 อาทิตย์ดอกครับ บ่ต้องกั๋วนะครับ เฮาสอนลูกสอนเมียสอนลูกสอนหลานยังยาก เอาบันสอนเอาบะนาวออกต๋ามฤดูกาลยังง่ายกว่านะครับ อันนี้เอาง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวสอบถามได้นะครับ ถ้าถามว่าท่อนะครับ ท่อวงโบบอเนี่ย บ่
5 บาท แต่ตี้ปี๋ตี้ผมขายนี่เพราะว่าประเทศจีนเงินหยวนมีปัญหา เพราะเศรษฐกิจประเทศจีนมีปัญหาครับ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้ว ในฤดูกาลตอนนี้ถ้า AA นี่ 50 บาท ถ้าขายคละไปนี่ประมาณ 35 บาท ค่าลำไยครับ ในฤดูครับ แต่นอกฤดูรู้สึกว่าน่าจะ 100 ปีนี้นะ ครับผม ลองดูนะครับเนาะ ถ้าใครมีนะครับ มีต้นลำไยนะครับ มีต้นมะนาวนะครับ ยินดีครับ ชี้แนะครับ ปรึกษานะครับ การเรียนรู้จากทางการเกษตรนี่บ่สามารถที่เรียนจบได้นะครับ ผมทำการเกษตรมานี่ครับ ปลูกพืชล้มลุกนะครับ แล้วมาปลูกไม้ผลนี่ประมาณ 20 กว่าปี ก็ยังบ่จบ
ต้อนรับเข้าสู่สถานีที่ 4 เนาะ สถานีพัฒนาที่ดินลำปางนะเจ้า เนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีที่จะหื้อความรู้หรือว่าเกี่ยวกับในเรื่องของการปรับปรุงหรือพัฒนาดิน เพื่อจะเป็นการเตรียมดินก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลเพาะปลูกในฤดูกาลใหม่ตามชื่อของโครงการนะเจ้า ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินลำปาง ก็จะมีเจ้าหน้าที่อยู่สองคนเนาะ ก็คือเป็นโอ กายภาพ ทองสมนะเจ้า แล้วก็น้องหน่อย อำไพวรรณ พัฒนาศักดิ์นะเจ้า และน้องหนึ่งคนเป็นน้องนักศึกษาฝึกงานที่จะเข้ามาร่วมในดำเนินการกิจกรรมในวันนี้นะเจ้า ในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดินลำปางเจ้า วันนี้ก็จะมาหื้อคำแนะนำนะเจ้า หรือว่าหื้อบริการเกี่ยวกับน้ำหมักชีวภาพ สารเร่งต่างๆ ในเรื่องของการผลิตสารอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีทางการเกษตรนะเจ้า ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราจะ
ทดสอบว่าข้าวที่เฮาอยู่ในร่องเนี่ย มันงอกกี่เมล็ดนะเจ้าเนาะ ในโรตีสี่ม้วนเนี่ย ทั้งหมดนี่ 400 เมล็ด แต่โรตีม้วนแรกเนี่ยอาจจะ 80 เม็ด อันที่สองนี่อาจจะ 90 สมมุติเนาะ ถ้านับแล้วเนาะ อันนี้อาจจะมี 85 นี่ 83 เอามาหารสี่จะเป็นเมล็ดพันธุ์เฉลี่ยโดยทั่วไปนะเจ้าเนาะ อันนี้เฮาดูง่ายๆ เมล็ดพันธุ์เฮาเนี่ย เฮาสามารถตี้จะเอา บ่จ๋ำเป๋นจะต้องเป๋นกระดาษ กระดาษอันนี้นะ เอากระดาษสุมาเต๊อะเนาะ กระดาษผ้าอ้อมละอ่อนเนี่ย ตังปื้นสองแผ่น ตังบนแผ่นนึ่ง เปิ้นฮ้องว่าก๋านทดสอบความงอกระหว่างกระดาษ
สนุกสนานไม่นานเพราะเงินไม่มี สุดท้ายต้องกลายเป็นหนี้ สิ้นดีไม่มีราคา อยากจะรวยซื้อหวยไม่รู้จักพอ อนาคตเริ่มหักงอ เพราะรอแต่โชคชะตา เพื่อนกินนี่ง่าย เพื่อนตายก็พลอยจากลา เปรียบไปก็คล้ายปัญหา
จริงกับหลักวิชาการเนี่ย มันอาจจะบ่ตรงกั๋นนะเจ้า หลักวิชาการก็ว่าไปต๋ามหลักวิชาการ แต่สำหรับพื้นที่บางพื้นที่ หลักวิชาการก็ใจ๊บ่ได้ มันจะต้องใจ๊ประสบการณ์เรียนรู้ด้วยตนเองนะเจ้า ทางเฮาเนี่ย ทางเจโฮมเนี่ย ก็ได้เฟ้นมาแล้ว เกษตรกรต้นแบบเรื่องมะนาวเนี่ย ต้องมาตี้นี่เต้าอั้นนะเจ้า เฮาก็จะได้เห็นว่าก๋านพัฒนามะนาว ผลผลิตเป๋นจาใด ก๋านดูแลรักษาเป๋นอย่างใด มันบ่ใจ้ยุ่งยาก เจ้าก็เฮียนเกษตรมาหลายปี๋ แต่ปรากฏว่าเอามาเทียบเคียงกับวิชาตี้เจ้าได้เฮียนมา กับไปดูของจริงกับไอ้เนกนะเจ้า มันก็คนละเรื่องกั๋น อันเนี้ยค่ะ คือเปิ้นถึงว่าต้องมีเกษตรกรต้นแบบในก๋านถ่ายทอดความฮู้นะเจ้า เรื่องดิน เจ้าหน้าที่ของพัฒนาที่ดินก็บ่จ๋ำเป๋น เพราะว่าเปิ้นก็จะไปถ่ายทอดความฮู้กับเกษตรกร เปิ้นบอกว่าเกษตรกรกับเกษตรกรอู้กั๋นเนี่ย มันจะเข้าใจ๋ง่ายกว่านักวิชาก๋านตี้จะมาอู้กั๋น นักวิชาก๋านนี่ก็มีก๋านเทรนเกษตรกรหื้อเป๋นผู้นำในเรื่องนั้นๆ แล้วเกษตรกรคนนั้นเนี่ยจะต้องไป